ผมจ่ายสดเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6สวัสดีครับผมน้ายาคนเกษตรนะครับ วันนี้ กำลังเดินทางออกจากไร่วันสุขนะครับ ซึ่ง จะเข้า บ้านนะครับซึ่งผมวันนี้ผมสั่ง โรงสีข้าวนะครับโรงสีข้าวแบบครอบครัวนะครับ สั่งไว้ นะครับ ตอนนี้เขาได้ นำมาส่งถึงบ้านแล้วนะครับ เขาโทรมาแล้ววันนี้ก็จะเข้าไป รับของนะครับ ไปรับของแล้วก็จะไปเทสของดูว่า โรงสีมัน สีได้ดีไหมเดี๋ยวไปถึงบ้านนะครับ การสีข้าวเป็นยังไงโรงสีเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ รีวิวถ่ายทำให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับกำลังขับรถเดินทางอยู่นะครับ ครับสวัสดีครับ
A few minutes later.
สวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษทีค่ะ ตอนนี้ ผู้ส่งนะครับ ได้ มาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะทำการประกอบนะครับ เพราะว่าเป็นการ แยกชิ้นมานะครับ เพราะว่า รถจะ ส่งมาตามรายทางก็ บรรจุมาหลายเครื่องนะครับ เดี๋ยวหลังจากการประกอบเสร็จแล้ว ก็จะทดลองในการ สีข้าวดูนะครับว่า คุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะ เดี๋ยวรอดู ตอนสีข้าวครับเดี๋ยวตอนนี้ช่างจะทำการประกอบก่อนครับ
อย่ามาภาษาอย่ามานั่งนี่
เตรียมอุปกรณ์รอ <laughs> ถัง3 ใบข้าวมังก็ได้มั้งเนาะ ถังดำนั้นใส่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเข้าดูก่อน เนี่ยถังอย่างนี้ดีๆเลยถังสแตนเลส ถ้าข้าวเปลือกก็ต้องใช้ข้าวมะลิเรานี่แหละ สถานที่ ตั้ง สถานที่วางเครื่อง
น้าต้องทดลองกัน คุยนะหนู
ความยาว
ติดอะไร ติด
นั่งได้ยานั่งได้หมดแล้ว
วางยังไงดีช่างเอาตามเหมาะสมนะ พื้นที่เอาตามเหมาะสมเลยว่าจะวางแบบไหน ต้องหันด้านไหนไปด้านไหน
เดี๋ยว
แล้วแต่ได้
ยาย เกี่ยวมาเขาขายแบบ
ตอนนี้ก็จะเป็นการเทสทดลองการสีข้าวลองดูนะครับ ข้าวที่ผมจะสีนี่เป็นข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ซึ่งเป็น ใช้รถเกี่ยวนะครับ นี่เป็นข้าวที่ใช้รถเกี่ยวนะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ก็ตอนนี้ทีมช่างก็จะทดลองเทสแล้วก็สอนวิธีการใช้นะครับ นี่ เป็นของ Supersave นะครับ ที่ผม สั่งออเดอร์มานะครับ
โอ้บหอกแท้
เกษตรกรตัวจริงนะครับนี่ครับ นี่เกษตรกรตัวจริง เครื่องที่บ้านก็มีแล้วนะครับ แต่คนละรุ่นกัน <laughs> เดี๋ยวเผื่อสนใจเครื่องนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ
ไม่แน่
ใส่ได้ครั้งละประมาณกี่กิโลช่าง
อะไร
ให้มันเต็ม
เต็มนี่เนาะ
เต็มเลย
ใส่เราก็ใส่ไปเรื่อย
ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ
ว่ามัน คันที่บ้านเนี่ย เต็มแล้ว ว่าเต็มก็ไปแล้วเต็มเต็มเลยนะ
เติมเอา
เต็มแล้ว
สถานที่
คือว่าซื้อออกแล้วมันซื้อของนี่ไงวะต่อ
โอเค
ๆถ้าใช้งานฝั่งโน้นก็สับสวิตช์ไปทาง
มาทางนี้ อ๋อ ตัวนี้ส่วนมากจะใช้ในกรณี
บดของแห้งได้ทุกอย่างเลย
ของแห้งนะ
ครับ
เข้าโคก็ได้
พวกบด
ครับ
เขาโค้อะไรเขาว่า
ข้าวโพดพริกแห้งปลาแห้งเมล็ดถั่วเหลืองบดพวกแป้งบดใช้สับสวิตช์ไปให้มันขึ้นไฟก่อนครับ
ของรอง
สวิตช์ตัวนี้ก็
ต้องเปิดขึ้นทุกรอบ
เปิดขึ้น
เวลาเราจะสี
ครับ เปิดขึ้นแล้วไฟดิจิตอลตรงนี้จะขึ้นเนาะ
ครับปรับมาประมาณเบอร์อยากได้ขาวมากขาวน้อยปรับตามเบอร์เลยครับ
ตามเบอร์นะครับ
ประมาณเบอร์2ก็ได้แล้วครับ
ครับ
ปรับเยอะเกินข้าวมันหักตัวนี้มันจะขัดเยอะเกิน
มันจะขัดเยอะเกินไป
ครับประมาณเบอร์2ได้ แต่ถ้าเบอร์2แล้วปรับแล้วข้าวเปลือกมันยังไหลมาอยู่ปนอยู่ เราปรับลงมาเบอร์
เบอร์3
ครับ
ครับ
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักแค่นั้นเดี๋ยวข้าวมันก็หาย
ครับ
แล้วสีเสร็จเรา เอาสปริงกลับมาเบอร์0คืนกันสปริงมันอย่างนี้
อ๋อครับ คือสีเสร็จแล้วเราก็คือกลับมาไว้เบอร์เดิมเบอร์0
เวลาสีเปิดตัวดูดอากาศตัวนี้ไว้ดูมันจะดูดพวกเศษขยะเศษอะไรปั่น
นะครับ
ออก
ตรงนี้ใช่ไหมครับคือนี่คือตัวดูดอากาศเนาะ
ครับ ครับ เวลาเครื่องมีปัญหาในการสีหรือไฟตกไฟอะไร แบบเครื่องมันตัดไปเลยที่สับสวิตช์ไฟลงเลยนะครับ
เอาลงเลย
ครับตัวนี้แบบเครื่องสีอยู่หรือไม่สีอยู่ข้าวมันติดสับสวิตช์ไฟลงเลยเดี๋ยวมอเตอร์มันไหม้บางที
ครับ ครับ
ครับตัวนี้
โอเค
ถ้าเราจะใช้งานฝั่งนี้เราสับสวิตช์มาฝั่งนี้
ลำอ่อนเอาอีกใส่ อ๋อ เอา
สไลด์ตัวนี้ต่างหาก
ลำ
ลำตัวนี้เลี้ยงไก่ไข่ได้เลย
นี่ครับมาบดเลยก็ได้
เออ
เรื่องปากก็ได้
ครับตัวนี้
อ๋อทดลองบดดูใช่ไหม
เนี่ยมันจะ
ครับทดลองบดเลย
อันนี้การเป็นทดลอง
น้ำมันก็จะ
บดลำที่ออกมาใช่ไหมครับ
โอ้อ่อนเลยอ่อนเลย
ครับบดซ้ำ
บด
เวลามัน
ลำที่ออกมาจากการสีข้าวแล้วก็จะเอามาบดอีกครั้งหนึ่งโอเค ทดลองดูบดดูนะครับ
ขันสองหัวไปที่ สองหัว
มันจะลงมาช่องนี้ไหม
ไม่ มันจะออก
เดี๋ยว
อ๋อเอาจะออกฝั่งนู้น
คนละฝั่ง อันนี้ต่างหากเลยมันจะมีช่องออกฝั่งนู้นเรา
ขัง
อ๋อ
เอาถุงมามัดฝั่งนู้น
ถ้าจะหัวลำมีล็อกเหนือ
เราเครื่องเลย
เออเราต้องเอาทดลองฝั่งนู้นทดลอง
มามัดปากตรงนี้
อ๋อ
ออกมา
มันมี
ครับ
ละมาเนี่ย
ปากออกต่างหากของมัน
อ๋อ
บดขับพวกสีน้ำก็ได้
ก็หาเป็นถุงคนละถุงไปเลยเนาะ
ครับ
ไปหาคนละถุงมีมัดปากอย่างนี้
ถ้าไปเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเป็นอ่อนอยู่นี่ตอนนี้อ่อนละเอียดก็ดีป่ะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ เลี้ยงไก่เนาะ
ครับ
จะเรื่องนี้
เลี้ยง ไก่ไข่
บัดนี้ บอกคนนะบอกเธอไหนวะ
นี่มันถ้าอยากบดพวกมามันเกี่ยวกับตะเกียงนี่เบอร์ตะเกียงอยากละเอียดมากกว่านี้แบบเป็นลำอ่อนเลยเป็นผงๆมันจะเป็นรูตะเกียงเบอร์เล็กกว่านี้ครับ
เบอร์เล็กกว่านี้
ครับตัวนี้
คือถ้าสมมติว่าเราต้องการออเดอร์หรือว่าสั่งทาง
เออนั่น
อะไร
ของ Supersave นี่มีบริการไหม
มีครับมีทุกอย่าง
มีขายทาง
อะไร
ส่งมาทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มีครับทางบริษัทมีอะไรทุกอย่าง
ซึ่งเป็นอะไรเป็นบางตัวเพราะว่า ถ้าเกิดมันมีปัญหาเงี้ย
ครับ
ทางเราก็อาจจะโทรไปติดต่อไปสอบถามว่า มีอะไรตัวไหนบ้างอะไรเงี้ย
ครับมี
มี
ทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างใช่ไหมครับ
ครับโทรไปแล้วเขาจะจัดส่งทางเคอรี่มาให้
ในของนี่เขาต้องบอกเขา
อ๋อครับโอเค
พวกอะไร
ครับครับครับ
โทรไปทางบริษัท
ครับ
นี่โทรไปจับ
อันนี้ก็ใส่ถ้าเอามาแล้วก็เปลี่ยนถอดน็อต
ล้างหน่อยนะ
ตัวสีตัวนี้มันจะเป็นริมตัวนี้มันเป็นแผ่นตะแกรงที่ผม
อ๋อ อ๋อ ไอ้ตัวนี้มันจะสวมเข้าไปในลิ้น
แต่ก็ใจแต่เขาเป็นยัง
ครับ
อ๋อ
ดอก
มันเป็นแผ่นที่ผมให้
เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
แต่
ครับผม
สีที่
โอเค
แต่
อ๋อ
เอาสีพอใส่สีใส่ใส่เขา
ตัวที่ให้มามันจะเป็นรูเบอร์เดียวกันครับ
เบอร์เดียวกัน
ครับ
อ๋อครับ
มันจะเบอร์เล็กกว่านี้
ถ้าเบอร์เล็กกว่านี้ก็มี
มีเล็กกว่านี้ครับ
อ๋อครับครับเวลาเราจะทำความสะอาดก็คือถอดตรงนี้ออก
ครับถอดออกเอามา
อ๋อ โอเคครับ
หรือไม่ก็เปิดเครื่องให้มันรันปั่นออกอย่างนี้ครับปั่น
เออโอเคให้มันรันแล้วมันจะปั่นออกไปเอง
ลอง
ครับปั่นออกไป
ครับ อ๋อ
ใส่ใส่จะ ลอง
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาก็สับสวิตช์ไปฝั่งนี้ตัวนี้
สับสวิตช์มาฝั่งนี้
เปิดทุกตักอยู่ตรงนี้ตัวนี้ใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยตัวนี้ก็ใส่ได้
ตัวนี้ก็ใส่ได้
ครับ ใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็ใส่
อ๋อ
ตัวนี้เราก็เปิดตัวนี้ ก็เปิด
อ๋อ
สมมติเราอยากบดพวกข้าวโพดมันเป็นหัวอาหารไก่เราเอาข้าวโพดใส่ฝั่งนี้เอารำใส่ฝั่งนี้บดไปพร้อมๆกันเลย
พร้อมกันเลย
ครับ พวกของแห้งอะไรได้หมดเลย พลิกเข้าไปมันอยู่ได้พลิกได้ แต่พอพลิกก็ต้องมัดให้แน่นนะ ตัวนี้เราเยี่ยวเองได้มันไม่มีปัญหาหรอกเพราะไฟปั่นมันอยู่ข้างในมันก็
มันจะไฟปั่นอยู่ด้านนี้
เป็น
ครับ
อันนี้เราเชื่อได้ใช่ไหม
เชื่อได้
ยาเขาจะไปจบ
เอาไม่ เชื่อได้ครับมันมีเครื่องยิงของมันจะปั่นไฟมันจะหมุนไป เราปั่นไม่ได้
เรื่องอยู่เนาะ
ไม่ได้จ่ายตังค์ตรงไหน
น่า
อืม
เดี๋ยวเลย
ถ้าจะละเอียดกว่านี้มันมีตะแกรงเปลี่ยน
มันต้องมีคนละเบอร์กัน
ครับคนละเบอร์
อันนี
เอออันนี้มัน
้จะเป็นตัวหยาบ
ยังไม่หมดมา
ที่ออกมาจากการสีข้าวครั้งแรก
เออ
อันนี้
อันนี้
ก็คือเอาไปบดอีกครั้งหนึ่ง นะ
โอ้นุ่มนวล
อันนี้คือไปบดอีกครั้งหนึ่ง
เลี้ยงหมูเลี้ยงอย่างไรบัด
นะ ความต่างก็มีอยู่นะครับจับดูรู้เลย ความหยาบมันต่างกันอยู่โอเค การ
3 ปีเลย
ซื้อลงสี ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับผมซื้อจริงนะครับจ่ายสดนะครับผมนับจำนวนเงินให้นะครับ ผมจ่ายสดเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ1
จ่ายสดเมื่อเบิดตรงไหนหรอก น่าสร้างมั้งน่าสร้าง
2 3 4 5 6นะครับ อันนี้เหลือค่ากาแฟ นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ ราคานะครับของผม 16,900 บาทนะครับ ขอบคุณมาก
ครับเดี๋ยวนี้งั้นผมกลับก่อนครับ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากครับช่าง
ครับครับ ครับ
เจริญเด้อ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ายาคนเกษตร ไร่วันสุขครับขอบคุณครับสวัสดีครับ